สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับแมงงอด ชาแนล อีกครั้งแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้า Suzuki Celerio นี่แหละครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์วิธีการเปลี่ยนไฟห้องโดยสารของเจ้า Celerio นะครับสำหรับไฟห้องโดยสารของเจ้า Suzuki Celerio นะครับที่ประกอบมาจากโรงงานนะครับติดตั้งมาก็จะเป็นไฟแสงสีส้มๆแบบนี้นะครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันไม่ค่อยจะสว่างสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาเปลี่ยนให้ทุกคนได้ชมกันนะครับวิธีการก็เปลี่ยนง่ายมากๆเลยนะครับแต่สิ่งที่เราต้องมีก็คือหลอดไฟแบบนี้นะครับเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับอันนี้ผมก็ซื้อมาจากร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับก็สองหลอดนี้ก็ห้าสิบสี่บาทเท่านั้นเองนะครับทุกคน วิธีการก็ง่ายมากๆมาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็งัดเลยนะครับใช้มือสองข้างของเรานี่แหละครับเจ้าตัวโคมไฟตรงนี้ก็จะมีสปริงอยู่สี่ด้านนะครับสปริงดันเอาไว้ตรงนี้เราสามารถใช้มือดึงออกมาได้เลยนะครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องเอาโคมตรงนี้ออกนะครับฝาปิดโคมนะครับที่เป็นสีขาวๆตรงนี้นะครับก็จะมีเขี้ยวอยู่สี่ด้านนะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับเราก็ใช้มือนะครับสอดไปดันเขี้ยวด้านในนะครับตรงนี้สอง สองที่นะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้อีกสองที่นะครับเราก็ค่อยๆดันออกนะครับดันให้มันหลุดไปด้านหน้านะครับทั้งสี่ด้านเลยนะครับทุกคนซึ่งไม่ได้มีความยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับเราสามารถทำได้เองนะครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ทำได้นะครับยิ่งผู้หญิงนิ้วเล็กๆมือเล็กๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไอ้ตัวเนี้ยออกได้ง่ายมากๆเลยนะครับเนี่ยครับออกมาแล้วนะครับทุกคนหลอดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะเอาเจ้าหลอด แอล อี ดี ที่เราซื้อมานั้นไปใส่แทนที่หลอดตรงนี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับทุกคนเราก็มันก็เป็นสปริงนะครับเราก็สามารถดันแล้วก็หยิบออกมาได้เลยนะครับแบบนี้นะครับหลอดทีนี้เราก็เปลี่ยนใส่ของใหม่เข้าไปได้เลยนะครับเป็นหลอด แอล อี ดี แบบนี้เราก็ดันนะครับดันเข้าไปที่ขั้วหลอดนะครับมันก็จะมีช่องว่างสำหรับหลอดอยู่นะครับ ขยับให้มันตรงสักนิดหนึ่งนะครับทุกคน เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความสว่างกันนะครับว่าเจ้าหลอด แอล อี ดี หลอดนี้นะครับจะสว่างสักแค่ไหนนะครับ แต่คิดว่าน่าจะ ดีกว่าของเดิมแน่นอนละครับทุกคน เอาละครับทีนี้เราก็ประกอบนะครับ ประกอบกลับไปได้เลยนะครับ ก็ใส่ให้มันถูกด้านนะครับ ไม่ยากครับแค่นี้ง่าย สามารถทำเองได้เลยนะครับ ก็ดันเข้าไปนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับทุกคน เราก็เปิดไฟเลยครับ เป็นไงครับ สว่างมากๆเลยนะครับ เวลาทีนี้ เราจะหยิบเราจะหาของก็สะดวกสบายแล้วล่ะครับ ไปลองทำกันดูนะครับ ง่ายสะดวกสว่างมากขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้ก็ สบายๆแล้วทีนี้หาของง่ายขึ้นแน่นอนครับทุกคน สำหรับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ติดตั้งให้เจ้า Celerio แล้วก็ใช้งานได้จริง ใช้งานได้ดี แล้วก็มีประโยชน์นะครับ ขับรถได้อย่างปลอดภัยขึ้น นั่นก็คือกระจกสะท้อนนะครับ ที่ติดตั้งตรงบริเวณกระจกมองข้างนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ
ลักษณะกระจกก็จะเป็นโค้งๆนูนๆแบบนี้นะครับ ถ้าผม จำราคาไม่ผิดนะครับ ก็คู่หนึ่งไม่เกิน ห้าสิบ บาทนะครับ ได้มาจากร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ สำหรับรุ่นที่ผมนำมาติดตั้งนะครับ ก็จะพิเศษนิดนึงนะครับ มีแกนยื่นออกมาสามารถปรับองศาตามมุมมองที่เราต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยล่ะครับทุกคน สำหรับข้อดีของกระจกตัวนี้นะครับ ในเวลาที่เราขับรถบนท้องถนนนะครับ เราอยากจะเปลี่ยนเลนบางช่วง บางมุมที่เรามองกระจกมองข้าง เราอาจจะมองไม่เห็นรถที่ขับเข้ามาใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยบอกเราได้ช่วยสะท้อนให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วเวลาที่เราเปลี่ยนเลนเราก็จะเปลี่ยนได้อย่างมั่นใจและก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ เห็นรถเข้ามาใกล้ๆ มันจะสะท้อนให้เรามองเห็นได้ง่ายขึ้นล่ะครับทุกคน และอีกกรณีหนึ่งนะครับ เวลาที่เราไปจอดที่ห้างนะครับ หรือว่าลานจอดรถต่างๆ ก็จะมีเส้นแบ่งช่องที่จอดรถนะครับ บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ กระจกตัวนี้ก็ช่วยให้เราเห็นเส้นแบ่งช่องที่จอดนะครับ ทำให้เราสามารถจอดได้ง่ายแล้วก็ตรง แล้วก็ปลอดภัยไม่กินช่องจอดของรถข้างๆด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากได้กระจกแบบนี้มาติดตั้งเพื่อเพิ่มความปลอดภัยแล้ว แล้วก็ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย หรือว่าร้านค้าออนไลน์ Shopee Lazada กันได้เลยนะครับ มีมากมายหลายแบบกันเลยทีเดียว
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ถ้าดูแล้วดีดูแล้วชอบ ดูแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แมงงอด ชาแนล กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืม ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ ปิดผ้าปิดจมูกหรือว่าหน้ากากอนามัยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้แมงงอด ชาแนล คงต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้ว กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ